วัสดีวันนี้ใครเห็นโชคดีแล้วนะเพราะว่ามากันแล้วสำหรับเลขมงคลประจำ7วันเกิดงวดนี้เตรียมจดเลยใครที่แชร์3ครั้งขอให้ถูก3ตัวสาธุใครแชร์6ครั้งขอให้ถูกครบ6ตัวเป็นแสนเป็นล้าน มันต้องเป็นล้านเนาะถูกครบ6ตัวเนี่ยสมมติรางวัลที่1ใช่ไหมก็ต้องเป็นล้านทีนี้ วันนี้อาจารย์มาแป๊บเดียวบอกไปเลยว่าอย่างรวบรัดนะรวบรัดไปเลยนะ7วันเกิดจะมีเลขมงคลอะไรบ้างใครเกิดวันอะไรพิมพ์วันเกิดตัวเองมาก่อนอาจารย์ขออย่างเดียวขอแค่มาครบ7วันเกิดอาจารย์เริ่มเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะแล้วย้ำอีกทีนึงนะว่า เราจะทำเป็นประเพณีพวกเราในทุกๆวันเกิดทุกๆวันเกิดเราทำประเพณียังไงรู้ป่ะ อันดับแรกเลย พวกเราทุกคนมีชื่อมีสกุลกันใช่ไหม ใครที่มีชื่อมีสกุลใช่ไหมแล้วชอบเสี่ยงโชคใช่ไหม อันนี้อาจารย์ขอคนชอบเสี่ยงโชคก่อนนะ ขอคนชอบเสี่ยงโชคก่อนนะ เฉพาะคนชอบเสี่ยงโชคนะ คนที่ชอบเสี่ยงโชคนะเอาชื่อสกุลส่งมาเทียนหนึ่งเล่มเนี่ยอาจารย์จะเอาชื่อสกุลเรามาประจุลงในเทียนที่เขาเรียกว่าเทียนผีพนันเทียนผีพนันเป็นเทียนที่เอาชนะผีพนันของเจ้ามือทำให้เราชนะเจ้ามือ จะเสี่ยงโชคเรื่องอะไรก็เสี่ยงไปเถอะแต่อาจารย์จะให้เราส่งชื่อสกุลตอนนี้เฉพาะคนที่พิมพ์108เอาไว้นะเฉพาะคนที่พิมพ์108พิมพ์ไงต่อ พิมพ์แล้วก็นะ ทักแอดมินเข้าไป บูชาครูแค่108บาท อาจารย์จะอนุญาตให้เอาชื่อสกุลเอาแค่ชื่อสกุลนะไม่ต้องวันเกิดแค่ชื่อสกุลไม่ต้องวันเกิดนะเอาชื่อสกุลมาลงในเทียนเล่มนี้ แล้วก็ จะจุดตอนบ่ายสองตรงวันหวยออกพิมพ์ให้อาจารย์หน่อย จุดบ่ายสองตรงวันหวยออก จุดบ่ายสองตรงวันหวยออก โอเคไหมเอาให้ชัดเอาให้ชัด จุดบ่ายสองตรงวันหวยออก ช่องทางการติดต่อให้ไปแล้วนะ แอดมินถ้าปักหมุดได้ก็ปักหมุดปักหมุดแล้วเรียบร้อยโอเค ติดต่อทางนี้นะ ฉะนั้นพิมพ์108เอาไว้นะเฉพาะคนที่อยากเสี่ยงโชคนะย้ำอีกทีนึงใครบอกฟังเฉยๆไม่เป็นไรแต่ใครเน้นอยากเสี่ยงโชคให้พิมพ์108แล้วก็ติดต่อแอดมินในช่องทางที่อาจารย์บอกเอาไว้เนี่ย พิมพ์คลิกเข้าไปเลยจะเข้าไป inbox แชทแล้วบอก พอเราแชทไปเราบอกขอบัญชีโอนบูชาครู108บาทแล้วส่งชื่อสกุลแค่ชื่อสกุลก็พอไม่ต้องวันเกิดแค่ชื่อสกุลอาจารย์ปิดรับ วัน หวยออกอะตอนเที่ยงตรงปิดรับเที่ยงตรงนะ แล้วก็จุดเทียนบ่ายสองนะ โอเคไหมเอ้าวันอะไรมาแล้วบ้างอาจารย์อย่างรวดเร็วเลยนะวันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะ มาเร็วแล้วก็ไปเร็วเลยนะ มาเร็วไปเร็วเลยเอามาครบยังขอดูก่อนมีวันอะไรมาบ้าง พฤหัสบดีมาแล้วพุธมาแล้วอาทิตย์มาแล้ว ครบยังเนี่ยถ้าครบแล้วเริ่มเลย จันทร์มาแล้ว ขาดอะไรเนี่ยขาดอังคาร ขาดเสาร์ขาดศุกร์เอ้าใครเกิดอังคารพิมพ์อังคารใครเกิดเสาร์พิมพ์เสาร์ใครเกิดศุกร์พิมพ์ศุกร์ ขาดอีก3คนไปเลย มาเร็วเร็วเร็วใครที่ ตอนนี้อาจารย์รอครบ7วันเกิดอาจารย์เริ่มเลยนะอาจารย์ไม่รอนะ อังคารมาแล้วขาดศุกร์ขาดเสาร์เร็ว ครบ7วันเกิดอาจารย์บอกเลขมงคลประจำวันเกิดเตรียมตัวจดให้ดี อาจารย์ก็มีธุระแต่อาจารย์ไม่ลืมพวกเราอ่ะจะต้องจัดการให้พวกเราได้เลขกันทุกคนก่อน มาตอนนี้ขาดศุกร์กับเสาร์ ใครเกิดศุกร์พิมพ์ศุกร์ใครเกิดเสาร์พิมพ์เสาร์ศุกร์มาแล้วขาดเสาร์วันเดียวมาเร็วขอเริ่มเลยนะย้ำอีกทีหนึ่งนะไลฟ์นี้แป๊บเดียว รีบมารีบเคลมรีบจดรีบเฮงรีบรวยกันเร็วเสาร์มาแล้วเอาเริ่มเลย เริ่มแล้วนะขออภัยด้วยสาธุสาธุครูบาอาจารย์ใครที่มาไม่ทันให้เขาได้เห็นเถิด ให้เขาได้เห็นเถิด ให้เขาได้เห็นเถิด ขออย่างเดียวให้เขาได้เห็นเถิด อาจารย์บอกไว้ก่อนนะ ว่าเลขระวังก็คือเลขที่ต้องระวังจริงๆนะ งวดนี้ระวังนะเลขนี้ เอาเลขระวังเลขอะไรพิมพ์ให้อาจารย์ก่อนเร็วทุกๆวันเกิดระวังเหมือนกันเพราะว่าเป็นเลขที่ต้องระวังงวดนี้จริงๆเลขระวังเลขอะไรพิมพ์ให้อาจารย์หน่อยอาจารย์ไม่พูด นี่คือเลขระวังเร็วพิมพ์เลขระวังให้อาจารย์ก่อน พิมพ์เลขระวังให้อาจารย์ก่อนอาจารย์มาแป๊บเดียวนะ เลขระวังเลขอะไรพิมพ์ก่อนเร็ว เร็วพวกเรา พิมพ์กันพิมพ์ให้เพื่อนกันหน่อยเร็ว เลขระวังเลขอะไรพิมพ์เลย พร้อมไหมอ้าวใครมีใครสักคนพิมพ์เลขระวังให้อาจารย์ก่อน เลขนี้เป็นเลขระวังทุกวันเกิดจำไว้เลยอาจารย์จะค้างจะคาเอาไว้จนกว่าพวกเราเนี่ยจะรู้ว่านี่คือเลขระวังงวดนี้เอาเลขระวังเลขอะไรพิมพ์ให้อาจารย์ก่อนเร็วดีมากพิมพ์คำว่าเลขระวังด้วยอย่าไปพิมพ์เลขเฉยๆพิมพ์คำว่าเลขระวังแล้วก็2ตัวเนี้ย เลขระวังแล้วก็2ตัวเนี้ยพิมพ์มาเร็ว พร้อมนะ พิมพ์คำว่าเลขระวังแล้วก็2ตัวเนี้ยพิมพ์มาด้วยพวกเราเวลาพิมพ์อย่าพิมพ์เลขเฉยๆให้พิมพ์คำว่าเลขระวัง2ตัวนี้พิมพ์มา พิมพ์มาเร็ว ดีมากดีมากมาทางอาจารย์ขอเริ่มนะใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์อาทิตย์ ใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์อาทิตย์ พิมพ์เร็วอาทิตย์นะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะพวกเราจดให้ครบ7วัน จดให้ครบ7วันพิมพ์ให้อาจารย์หน่อย อ่ะพิมพ์ง่ายๆจดให้ครบทุกวันจดให้ครบทุกวันเพราะอะไรเพราะบางทีอ่ะอาจารย์จะบอกเลขประจำวันนะอาจจะเป็นวันเกิดเราหรือไม่ก็แล้วแต่นะ แต่เลขอาจจะไปออกเลขประจำวันเกิดใดๆก็ได้พวกเราเลขอาจจะไปออกเลขประจำวันเกิดของแฟนเราเพื่อนเราลูกเราหลานเราพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราก็ได้ดังนั้น จดให้ครบ7วันเกิดแล้วเดี๋ยวพวกเราจะเข้าใจว่าทำไมอาจารย์ถึงให้จดให้ครบ7วันเกิดมาเริ่มนะ เริ่มนะ เอานะ จดให้ครบ7วันเกิดนะขอเริ่มวันอาทิตย์นะ ใครเกิดอาทิตย์พิมพ์อาทิตย์มา ใครเกิดอาทิตย์พิมพ์อาทิตย์ ใครเกิดอาทิตย์พิมพ์อาทิตย์ มา เอาอาทิตย์พร้อมนะเอาแคปจอ แคปจอเอาไว้จดก็ได้บางคนบอกไม่ถนัดแคปอยากจะจดจดได้ แคปจอได้จดได้แล้ว นี่คืออาทิตย์นะ เห็นไหมเห็นไหมชัดไหม อ๋ออ่ะแบกให้เห็นเลย เห็นไหม พิมพ์คำว่าอาทิตย์แล้วก็พิมพ์เลขที่พวกเราเห็น ข้างบนคือเลขระวัง ข้างบนคือเลขระวัง ข้างล่างเนี่ยที่เราเห็นเลข4ตัวเนี่ยพวกเรา มันอาจเป็นได้ว่าเลขนี้มันอาจจะเวียน หรืออาจจะวิ่งชนกันอะแบบไหนก็ได้อะให้เห็นชัดๆเห็นชัดๆอะอาทิตย์แล้วก็พิมพ์เลขที่เราเห็นมา พิมพ์อาทิตย์แล้วเลขที่เราเห็นข้างบนพวกเราข้างบนคือเลขระวัง ข้างบนคือเลขระวัง ข้างล่างคือเลขประจำวันอาทิตย์ มาเร็ว ใครที่เห็นแล้วพิมพ์อาทิตย์แล้วก็เลขที่เราเห็นมา ข้างบนคือระวัง ข้างล่างคืออาทิตย์ พิมพ์มาเรา เอาให้ชัดเร็ว ข้างบนคือระวังข้างล่างคือเลขประจำวัน บอกกันชัดๆอย่างนี้แล้วนะ ไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะ ชัดพอไหม พอไหม พอไหม ข้างบนคือระวังพวกเราข้างล่างคือเลขที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ มันจะเวียนมันจะวนยังไงก็ไม่รู้ล่ะพวกเรา โอเคไหม โอเคนะ ถ้าโอเคแล้วอาจารย์ไปต่อนะโอเคพี่โอเคหน่อยเร็ว ไปต่อละไม่สนละวันนี้เรารีบ เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยบอกไว้ล่วงหน้า ต่อไปวันอะไรวันจันทร์ จันทร์นะมา วันจันทร์มาใครเกิดวันจันทร์พิมพ์จันทร์มาอาจารย์อยากรู้ ใครเกิดวันจันทร์พิมพ์จันทร์มา เร็ว วันจันทร์พิมพ์จันทร์มา มีไหมจันทร์ จันทร์พิมพ์จันทร์มาเร็ว มีคนเกิดวันจันทร์ไหม แคปจอนะ แคปจอหรือว่าจดเอาไว้ให้ดีนะ ย้ำอีกทีนึงนะ ใครที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนผีพนัน108แบบนี้1คนต่อ1ชื่อใครที่อยากจะเสริมโชคเสริมลาภเรื่องดวงเนี่ยพิมพ์108แล้วไปทักแอดมินเองนะขอชื่อสกุลเราแค่ชื่อสกุลนะไม่ต้องวันเกิดส่งมานะโอนบูชาครูคนละ108บาทนะ อาจารย์จะปิดรับเที่ยงวันหวยออก พิมพ์108ไว้เร็วพิมพ์108 แล้วไปส่งชื่อสกุลบูชาครูแค่108 บาทนะเทียนผีพนันเป็นเทียนเน้นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจารย์ปิดรับตอนเที่ยงแล้วก็จุดบ่ายสองทีนี้ตอนปิดรับตอนเที่ยงเนี่ย อาจารย์จะขอแจกชุดหนึ่งได้ไหม อาจารย์จะเอาชื่อพวกเราของคนที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียน108เนี่ย ในบรรดาคนที่ส่งชื่อสกุลมานะไม่ใช่พิมพ์ตรงนี้นะพิมพ์108ตรงนี้เฉยๆแล้วก็ทักแอดมินเข้าไปว่าแชทเข้าไปบอกว่าชื่อสกุลเราเนี้ยบูชาครู108 บาทอาจารย์จะชื่อสกุลมาแจกชุดนี้ มาแจกชุดนี้มา คำว่าชุดเนี่ยคือหลายชิ้นพวกเราใครที่มีแล้วทำแบบนี้ใครยังไม่มีแล้วโชคดีเนี่ยเตรียมตัวนะ ชุดที่อาจารย์จะแจกไปอ่ะสำหรับคนที่ส่งชื่อสกุลมาบูชาครูแล้วก็จับสลากเพียงหนึ่งคนนะอาจารย์จะ ไม่ใช่ได้ทุกคนนะย้ำทีนึงไม่ได้ทุกคนนะเพียงคนเดียว ตอนเที่ยงตรงเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะเอาชื่อมาจับสลากใครได้ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ไปแล้วมีลอตเตอรี่เนี่ยให้เอามาหนีบอย่างนี้พวกเรา หนีบเพื่อบันดาลทรัพย์บันดาลโชคให้สิ่งที่เราซื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช่แบบนี้โอเคนะอันนี้คือชุดแรก ชุดต่อไปซึ่งพูดโชคดีจะได้หมดเลย อันนี้สำหรับวันอื่นๆที่ไม่ได้เสี่ยงโชคก็ต้องมีเงินทุกวันพวกเราต้องมีเงินจากการเจรจาค้าขายทำการทำงานทุกวันค้าขายเงี้ยเรียกยอดใช่ไหมอาจารย์ให้แบงค์ยันโภคทรัพย์ซึ่งเขียนยันไปแล้วเนี่ยเราให้พยันราหูโคตรเศรษฐีสีเหลืองเรียกราหูโคตรเศรษฐีพวกเราได้จะเป็นหนีบงี้นะ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะ คนที่โชคดีจะได้ครบยกชุดนี้เลย ยกชุดนี้เลย เอางี้ให้เห็นชัดๆเป็นอย่างนี้ ตอนเที่ยงตรงอาจารย์จะจับสลากชุดนี้ ตอนเที่ยงตรงนะชุดนี้ได้ไปครบเลย ก็คือ ชุดนี้ ปกติเลยบูชา698ใครอยากจะบูชาก็พิมพ์698ได้เลยไม่ต้องลุ้นแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกอยากลุ้นนะก็พิมพ์แค่108ก็คือ108แล้วก็ จุดเทียนใช่ไหมแล้วเอาชื่อมาจับสลากใช่ไหมอันนี้คือสำหรับถ้าสมมติว่าจะจุดเทียนแล้วลุ้น108ถ้าเกิดว่าอยากบูชาเลยพิมพ์698นะย้ำอีกทีนึงว่า698เนี่ย ถ้าเป็นผ้ายันใช่ไหม ผ้ายันสีแดง เน้นเสี่ยงโชคเอาหนีบลอตเตอรี่เอาไว้ แต่ผ้ายันสีเหลืองนะจะเน้นเรื่องของการเจรจาค้าขายแล้วมีแบงค์ด้วย เอาวิธีนะใครอยากได้แบบนี้พิมพ์698ไว้เลยส่วนใครบอกอยากลุ้นให้อาจารย์ อยากลุ้นก็รอลุ้นก่อนก็ได้ไปรอลุ้นพิมพ์มา108แล้วก็ส่งชื่อสกุลมาโอเคไหมเอ้าต่อนะ ไปอย่างรวดเร็ววันจันทร์มา วันจันทร์ดูดี วันจันทร์น่ะย้ำอีกทีนึงนะเลขระวังนะพวกเราระวังคือเลขอะไร50ใช่ไหม แล้วเลขของวันจันทร์อ่ะพิมพ์จันทร์แล้วก็เลข4ตัวนี้มา นี่คือเลขวันจันทร์ที่มีโอกาสเป็นเลขที่ใช่นะ ย้ำอีกทีนึงมา ชัดไหมพวกเราชัดไหม เร็วถ้าชัดพิมพ์ชัดเจนหน่อยเร็วใครจะแคปจอใครจะจดนี่เลขของวันจันทร์ย้ำอีกทีนึงนะจดให้ครบทุกวัน ย้ำอีกทีนึงจดให้ครบทุกวัน ช่วยพิมพ์ให้เพื่อนหน่อยได้ไหมจันทร์แล้วก็เลข4ตัวที่เห็นมาเนี่ยพิมพ์คำว่าจันทร์ด้วยแล้วก็เลข4ตัวที่เห็นข้างล่างเนี่ยพิมพ์มาให้เพื่อนเราหน่อยเรา เร็วสาธุสาธุใครมีน้ำใจพิมพ์ให้เพื่อนนะขอให้ถูกหวยระเบิดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านสาธุใครมีน้ำใจพิมพ์ให้เพื่อนพิมพ์คำว่าจันทร์แล้วก็เลข4ตัวนี้มาขอให้ถูกหวยระเบิดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านสาธุสาธุใครมีน้ำใจเนี่ยมักจะได้สิ่งที่ดีๆนะอ้าวพิมพ์ให้เพื่อนด้วยไม่ใช่แค่เห็นคนเดียวจันทร์แล้วก็เลข4ตัวน่ะพิมพ์มาแล้ว มา เร็วถ้าไม่พิมพ์อาจารย์จะไม่ไปวันอังคารนะ <laughs> ถ้าไม่พิมพ์จะไม่ไปวันอังคารเร็วพวกเราดูเฉยๆอ่ะเราช่วยอาจารย์นิดนึงไม่ได้หรอพิมพ์จันทร์แล้วก็เลข4ตัวนี้มาหน่อยนึงดีมากมามีคนพิมพ์ละอาจารย์ไปต่อละ ใครที่มีน้ำใจกับเพื่อนเนี่ย ขอให้เขามีน้ำใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจ ได้ถูกหวยด้วยเบอร์ใครดูเฉยๆก็ไม่เป็นไรหรอก ใครที่มีน้ำใจก็ขอให้ได้สิ่งที่ดีๆเสมอนะ ใครทำอย่างไรไว้ก็ได้อย่างนั้นใครทำดีก็มักจะได้ดีโอเคป่ะ อ่ะ อังคารมา อังคารมา อังคารระวังเลขที่จะเบิ้ลออกมานะพวกเรา อังคารระวังเลขเบิ้ลออกมานะพวกเรา ย้ำอีกทีนึงเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะ พอได้แล้วนะจดและจำไว้ให้ดีนะ ไม่รู้ว่าจะออกวันไหนนะ จะแคปหรือจะจดก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะอังคารมานะมา อังคารมา มาอังคาร ชัดไหม อังคารนะชัดไหม ชัดเจนพิมพ์ชัดเจนหน่อยเร็ว ย้ำอีกทีนะข้างบนนี่คือเลขระวัง ข้างล่างคือเลขประจำวันอังคาร อ๋อไม่เห็นไม่เห็นอ่ะแบบนี้ก็ได้ มา ข้างบนอ่ะคือเลขระวัง อันนี้เดี๋ยวกลัวไม่เห็นอันนี้คือเลขหนึ่ง มา อ่ะ อังคาร อังคารพวกเรา จดมาเลย พิมพ์เลยอังคารแล้วเลข4ตัวที่เห็นอย่าลืมว่าเลขระวังเป็นเลขเดียวกันนะพวกเราเลขระวังเป็นเลขเดียวกันส่วนเลขประจำวันเกิดคือ4ตัวนี้พิมพ์อังคารแล้วก็เลข4ตัวมาหน่อยเร็ว พิมพ์อังคารเลข4ตัวมาหน่อยเร็วมา ดีมากดีมากสาธุสาธุใครพิมพ์มาขอให้ถูกหวยระเบิดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนมีน้ำใจมักจะได้ดีต่อมาวันพุธไปเลยนะ ใครที่มาทีหลังอาจารย์ขออภัยตามมาย้อนดูกับเพื่อนๆแล้วกันเนาะ มาต่อมาวันพุธนะใครเกิดพุธพิมพ์พุธแล้วย้ำอีกทีนึงนะไม่ใช่ดูแค่เลขของเราพวกเราจดให้ครบทุกวัน จดให้ครบทุกวันได้โปรดเถิดแล้วจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดเอง แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดเอง พึงจดให้ครบทุกวัน แล้วจะไม่เสียใจโอเคไหม โอเคไหมเราจะไม่เสียใจ จดให้ครบทุกวันอาจารย์นี่เป็นคนน่าเบื่อเนาะชอบพูดซ้ำๆแต่เชื่อเถิดว่า ภายใต้ความน่าเบื่อนั้นมันมีเหตุผลอยู่ที่ทำไมอาจารย์ต้องพูดซ้ำๆจดให้ครบทุกวันเข้าใจอาจารย์ไหม อย่าเบื่อกันนะ อาจารย์พูดย้ำๆก็เพื่อพวกเราเนี่ยแหละ อ่ะต่อมา วันพุธนะมาเลย มาวันพุธแล้ว วันพุธนี่คือเลขระวังนะนี่คือเลขที่เป็นเลขประจำวันพุธนะมา จดมาแล้ว อาจารย์มีเวลาไม่มากนะ อยู่กับพวกเราไม่นานนะรีบจดแล้ว พิมพ์เลยพิมพ์เลยระวังคือเลขอะไรแล้วประจำวันพุธคือเลขอะไรพิมพ์เลยด่วนเลยเร็ว พิมพ์คำว่าพุธ พิมพ์คำว่าพุธเร็ว เร็ว พิมพ์คำว่าพุธ อันนี้คือพุธพวกเรา พุธแล้วเลข4ตัวพิมพ์มาเลยพวกเรามา สาธุโอไม่ได้เจออาจารย์นานไม่ได้ยินเสียงอาจารย์นาน จำเสียงอาจารย์จำหน้าอาจารย์ได้ไหมสาธุใครเป็นลูกศิษย์ตลอดชีวิตพิมพ์ลูกศิษย์ตลอดชีวิตใครจำเสียงจำหน้าอาจารย์ได้นะจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาครูบาอาจารย์อวยพรทุกวันมา พิมพ์พุทธมา พิมพ์พุทธมาเร็วดีมากเอาใครมาไม่ทันอาจารย์ขออภัยนะวันนี้เราไปอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าเพื่อนเราจะต้องไปเตรียมตัวร่ำรวยกันโอเคไหม ต่อไปพฤหัสบดีนะ พฤหัสบดีนะ เพราะเราจะบอกให้ อาจารย์ขอให้ทุกๆวันเกิดเลย ได้โชคเป็นแสน อาจารย์ขอแค่นี้พอ เพราะเราสังเกตดูดีนะ อาจจะมีเลขบางเลขนะ ที่มันซ้ำๆนะให้สังเกตเลขที่ซ้ำๆกันไว้ นั่นแหละอาจจะเป็นเลขนำโชคพวกเราก็ได้ อย่าเพิ่งเบื่อนะจดให้ครบทุกวัน มาพฤหัสบดีมาแล้ว ย้ำอีกทีนึงนะข้างบนคือเลขระวังพวกเรา ตรงนี้คือเลข4ตัวที่ประจำ วันเกิดของเราแคปไว้จดไว้ แคปไว้จดไว้ โอเคไหม แคปไว้จดไว้ มาพฤหัสบดี เร็ว พฤหัสบดีพร้อมไหม ชัดเจนไหมถ้าชัดเจนพิมพ์ชัดเจนเลย พฤหัสบดีเลขอะไรจดไว้เลย ชัดๆเลย ชัดๆเลยพวกเรา ชัดๆเลยพวกเรา มาศุกร์รอสักครู่ศุกร์รอสักครู่เดี๋ยวไปถึง พยายามจะทำให้ทันใจพวกเราที่สุดเลยหวังว่าพวกเราจะมีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุข ชัดเจนไหมชัดเจนอาจารย์ลงเลยนะมาต่อมาวันศุกร์ ต่อมาวันศุกร์ ย้ำตัวอีกทีนะจดให้ครบทุกวัน อย่าจดแค่วันเกิดเราเราจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดในวันหนึ่งเอง จดให้ครบทุกวันนะศุกร์มาละ ศุกร์นะ ศุกร์อยู่ไหมศุกร์ ศุกร์อยู่แล้วป่ะ ศุกร์พร้อมยัง นี่เห็นพิมพ์อยู่วันศุกร์วันศุกร์พร้อมยัง ขออภัยด้วยที่ใครที่มาทีหลังแล้วอาจารย์ไม่ได้ทวน ไปย้อนดูนะมาวันศุกร์ แล้ววันศุกร์ ข้างบนคือเลขระวังข้างล่างนี่คือเลขประจำ วันเกิดวันศุกร์ มาเร็ว บนระวังล่างคือเลขประจำวันเกิด ขออภัยด้วยที่ไปเร็วเพราะว่าอาจารย์ต้องให้ลูกศิษย์เรารวยเร็วๆ มาเร็ว วันนี้มาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะย้ำอีกทีหนึ่งนะ บางคนบอกโอ้โหมาไม่ทันเลยไม่เป็นไรมาไม่ทันให้ย้อนเอ้าพิมพ์มา ศุกร์ใครพิมพ์ใครชัดเจนพิมพ์ชัดเจนแล้วก็พิมพ์ วันเกิดกับตัวเลขมาให้พวกเราดูหน่อยบางคนเราแชร์ไปเนี่ยเขาแบบทำงานก็เปิดฟังเสียงไม่ได้ไงแต่อย่างน้อยเราพิมพ์ให้เขาเห็นเนี่ย ดีไหมดีมากดีมากต่อมา จะถึงวันเสาร์ย้ำทีนะพวกเราจดให้ครบทุกวันนะ เราย้ำอีกทีหนึ่งคนที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนผีพนัน108แล้วเนี่ยหนึ่งคนก็จะเป็นหนึ่งเล่มแบบนี้ ใครที่อยากจุดนะ บูชาครูแค่108 บาทพิมพ์108เอาไว้พิมพ์108เอาไว้สาธุสาธุ คนที่ส่งชื่อสกุลมานะอาจารย์จะประสิทธิ์ประสาทพลังนะให้มีโชคมีลาภนะอาจารย์จะ จุดบ่ายสองตรงวันหวยออกเฉพาะคนที่พิมพ์108แล้วส่งชื่อสกุลบูชาครู108 บาทเข้ามานะแค่108 บาทนะ ย้ำอีกทีนะอาจารย์จะขอปิดรับตอนนี้ส่งได้เลยพวกเรา ไปทักแอดมินทักทางแชทแอดมินนะ แล้วอาจารย์ขอปิดรับเที่ยงตรงวันหวยออก แล้วจุดบ่ายสองตรงวันหวยออกอาจารย์พูดซ้ำๆอย่าเบื่อนะเพราะพวกเราต้องนัดตรงกันเพราะอะไรเพราะบ่ายสองตรงวันหวยออกอ่ะทุกคนอยู่ที่บ้านอ่ะเอาสิ่งที่พวกเราเสี่ยงโชคมาอธิษฐานจิต อย่างบางคนเอามีลอตเตอรี่ก็มาอธิษฐานจิตอย่างเงี้ยใช่ป่ะบ่ายสองตรงวันหวยออกเราอยู่ที่บ้านอธิษฐานจิตพร้อมๆกันใครที่ได้ชุดนี้ไปแล้วใครที่ยังไม่มีพิมพ์299ก็ได้ พยัญชนะราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้คนที่ได้ไปแล้วทำแบบนี้นะย้ำเตือนอีกทีนึงอย่าเพิ่งเบื่อนะอาจารย์เกรงใจแล้วกลัวพวกเราเบื่อแต่ก็จำเป็นต้องพูดเพื่อให้สำเร็จซ้ำๆ คนรอรวยแล้วต้องรวยอีกเสี่ยงโชคได้เสี่ยงโชคอีกอาจารย์จะบอกให้ คนที่ฟลุกสำเร็จครั้งเดียวเขาเรียกว่าฟลุกแต่คนที่สำเร็จบ่อยๆเขาเรียกว่าเก่งอาจารย์อยากให้พวกเราอ่ะเก่งด้วยเฮงด้วยได้ไหมอ่ะใครได้ไปนะใครไม่มีพิมพ์299นะไปแจ้งแอดมินเองบอกอยากได้พอได้ไปทำงี้มีลอตเตอรี่เนี่ยเอามาหนีบ หนีบไว้นะหนีบไว้ เพื่อบันดาลโชคให้เข้ามาเช้ามาแตะกันเลย เอาพยัญชนะราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้มาสาธุสาธุข้าแต่เทพราหูซึ่งเป็นเทพที่กลุ่มลัคนาของอาจารย์โอมอยู่ที่อยู่เบื้องหลังอาจารย์โอมเนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยกลุ่มลัคนาอาจารย์โอมดังนั้นวิธีการคืออาจารย์จะขอพรให้พวกเราได้ถูกหวยทุกคนทุกคนต้องถูกหวยต้องรวยเพียงแต่ว่าใครมาก่อนมาหลังงวดที่ผ่านมาคนที่มีพยัญชนะราหูแดงแรงฤทธิ์เนี่ยที่299เนี่ยใครอยากได้เป็น299เองนะ คนที่ไม่ถูกก็มีนะแต่คนที่ถูกเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีนะงวดนี้อาจารย์ขอคนถูกเป็นล้านได้ไหม ใครมี299ผืนนี้นะสาธุขอให้สำเร็จเอ้าตอนเที่ยงตรงอ่ะของวันหวยออกอาจารย์จะเอาชื่อของคนที่จุดเทียนผีพนันเนี่ยเอามาจับสลาก1คนนะหาคู่โชคดีคนเดียวนะมารับยังไม่พออาจารย์ให้ชุดนี้ด้วยมา ชุดราหูโคตรเศรษฐีเพราะจะได้เงินจากทุกทางราหูโคตรเศรษฐีเนี่ยจะมาพร้อมแบงค์ยันโภคทรัพย์ชุดนี้399อยากจะโอนอยากจะไปทางก็ราคาเดียวอาจารย์ไม่ให้แอดมินเขาบวกเพิ่ม ชุดนี้399นะพอได้ไปแล้วอันนี้สมมติเจรจาค้าขายใช่ไหมเอามาหนีบ เอาพยัญราหู โคตรเศรษฐีสีเหลืองมาหนีบเอาไว้แต่ทั้งหมดเนี่ย อาจารย์ขอแจกพวกเรา ในวันหวยออกเนี่ยคนที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนเนี่ยอาจารย์จะปิดรับตอนเที่ยงใช่ไหมพอเที่ยงตรงชุดเนี้ยพวกเรา ชุดเนี้ยอาจารย์จะแจกเลย แจก1คนแจกเพียงคนเดียวนะพิมพ์เพียงคนเดียว เพียงคนเดียวนะอาจารย์จะให้ทั้งแดงทั้งเหลืองแล้วก็แบงค์โภคทรัพย์นะมูลค่า698บางคนบอก ไม่ต้องรอลุ้นนะอยากได้ชัวร์ๆเลยพิมพ์698เอาไว้อยากโอนหรือว่าอยากไปทางก็ได้แล้วแต่สะดวกโอเคไหม ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวไปทักแอดมินได้แล้วแอดมินอธิบายให้ฟังบางทีอาจารย์ว่าอาจารย์อธิบายเองก็ได้มาต่อ เอาให้มันจบเอาให้มันจบเอาให้มันรวยให้มันเฮงให้มันปังในรอบนี้วันเสาร์มา รออยู่ใช่ไหมวันเสาร์สุดท้ายแล้ววันเสาร์ วันเสาร์ดูดีนะ วันเสาร์นะ อาจจะเจออะไรที่มัน เฮงเฮงปังปังอย่างคาดไม่ถึงได้นะวันเสาร์นะ พร้อมยังวันเสาร์ ย้ำอีกทีหนึ่งพวกเราอย่าจดเฉพาะวันตัวเองจดให้ครบทุกวัน จดให้ครบทุกวันเกิดมาวันเสาร์มา ย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือสุดท้ายแล้วนะจดให้ครบทุกวันเกิดนะเลขระวังยังเป็นเลขเดิมแต่ว่าเลขประจำวันเสาร์คือเลขนี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าหวยอาจจะไม่ได้ออกวันเกิดเราก็ได้ อาจจะไปออกวันเกิดของแฟนเราลูกเราคุณพ่อคุณแม่เพื่อนเราก็ได้ ส่วนใครที่อยากรู้เคล็ดลับเลย เรารู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าสุดท้ายก่อนไปอาจารย์จะบอกให้อุ้ยเวลาเราน้อยแล้ว โอ้ยเวลาน้อยเวลาน้อยเวลาน้อยก่อนไปอาจารย์ขอบอกอย่างหนึ่งได้ไหม สีพวกเรา ย้ำเตือนอีกทีนะชัดเจนนะวันเสาร์นะพิมพ์เอาไว้วันเสาร์เลขอะไร โอเคดีมากสีพวกเรา สีประจำ สีพวกเราสีนี่นำโชคดีไหม สีนำโชค ประจำอะไร วันหวยออกงวดนี้ สีนำโชค ประจำหวยออกงวดนี้ ต้องเป็นภาพเลยเดี๋ยวจะหาว่าพูดเฉยๆ พร้อมไหมสีนำโชคพิมพ์สีนำโชคมา พร้อมไหมสีนำโชค พร้อมไหม สีนำโชคมี3สีนะโดยดี งวดนี้นะเอาให้ชัดเจนเลย สีนำโชคนะไอเลขระวังยัง05อยู่เหมือนเดิมสีนำโชคสีแดงกับสีทองเนี่ย สีทองกับสีแดงเนี่ยได้เงินก้อนเงินก้อนก็คือ เงินก้อนใหญ่อะ รางวัลใหญ่อะ รางวัลใหญ่อะแล้วส่วนสีชมพูเนี่ยจะโชคดี ดังนั้นใครมีวัตถุมงคลที่เป็นสีทอง ใครมีวัตถุมงคลหรือว่าโทษใครมีวัตถุมงคลที่เป็นสีทองนะใครที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนสีแดงเทียนผีพนันอย่างเงี้ยคือคนที่เน้นเรื่องของโชคใหญ่ใครยังไม่ได้ส่งมาก็พิมพ์108เอาไว้ส่งชื่อสกุลมาให้ทันนะอาจารย์ปิดรับเที่ยงตรงและจุดบ่ายสองวันหวยออกย้ำอีกทีนึงจุดบ่ายสองวันหวยออกแล้วพวกเราทำยังไงเราอธิษฐานจิตอยู่กับบ้านในเวลาเดียวกันอาจารย์จะไลฟ์สดแบบเนี้ยสดๆพร้อมกันทั่วโลกคือ เอาเวลาประเทศไทยบ่ายสองส่วนลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศต่างทวีปก็ยึดถือเวลาไทยแล้วกันตอนนั้นก็เราจะนอนอยู่ก็ได้แต่เราอธิษฐานจิตให้ดีบางทีบ่ายสองของประเทศไทยอาจจะไปตรงกับตีสองของอเมริกาแล้วก็อธิษฐานจิตให้ดีโอเคไหม ใครที่ยังไม่ได้จุดพิมพ์108เอาไว้ สีนำโชคใครมีวัตถุมงคลสีทองเอามาใส่ใครที่ยังไม่ได้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนสีแดงพิมพ์108เอาไว้ ส่วนสีชมพูเราจะใส่เป็นเสื้อก็ได้พวกเรา เสื้อผ้าสีชมพูเป็นพวกเป็นสีโชคดีแต่ถ้าเน้นเงินก้อนเน้นเงินก้อนอันนี้ถ้าเป็นสูตรอาจารย์นะใส่วัตถุมงคลสีทองส่งชื่อมาจุดเทียนสีแดงใส่เสื้อสีชมพูอย่างนี้ดีนะ วัตถุมงคลทอง จุดเทียนสีแดงเสื้อชมพูโอเคไหมใครโอเคมีโอเค ใครโอเคมีโอเคหน่อยเร็วอาจารย์จะไปแล้วตอนนี้แหละขอให้ร่ำรวยขอให้สำเร็จสาธุสาธุใครที่แชร์สิ่งนี้ออกไปใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตลอดชีวิตขอให้เฮงขอให้ร่ำรวยขอให้สำเร็จตลอดชีวิตขอให้ปลดหนี้ปลดสิน ขอให้ได้ตั้งตัวได้และเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อาจารย์ขอให้พรพวกเราเอาไว้ไม่ให้มีอะไรมาปิดบังขวางทางโชคลาภให้ได้เงินทองไหลมาเทมาปิโยเทวะมนุสสานังปิโยพมานมุตตโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินทริยังนะมามิหังเมตตาจะมหาราชาสมณพรามณีทาสีทาสาอิทธินารีปุริโสวาพุทธคุณังสัพพะปาปังวินาศสันติธรรมคุณังสตรูปาปังวินาศสันติสังฆคุณังจิตตังเอหิปุริสจิตตังอิทธิจิตตังปิยังมะมะ ให้เงินล้านมาสู่ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าให้มีเงินทองไหลมาเทมาให้เขาได้ปลดหนี้ปลดสินได้ตั้งตัวได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้นให้ทุกคนที่มีจิตศรัทธาที่อนุโมทนาสาธุนี้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองใครที่แชร์สิ่งนี้ออกไปขอให้จับเงินล้านในเร็ววันสาธุสาธุขอครูบาอาจารย์จงประสิทธิจงอวยพรให้ทุกคนที่มีจิตศรัทธาสวัสดี